ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจทางโภชนาการมาฝากกัน หลายคนอาจไม่รู้ว่าการเลือกรับประทานผักในมื้อเย็นมีผลอย่างมากต่อสุขภาพ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ การเลือกผักที่เหมาะสมจะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ลดอาการท้องผูก และยังช่วยให้นอนหลับสบายตลอดคืนอีกด้วย มื้อเย็นไม่ได้เป็นเพียงเวลาเติมพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาทองในการฟื้นฟูร่างกายและเสริมภูมิคุ้มกัน การลดการบริโภคเนื้อสัตว์ และหันมาทานผักใบเขียวมากขึ้น จะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้รู้สึกเบาสบาย ไม่แน่นท้อง และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น หนึ่งในผักที่อยากแนะนำคือดอกกะหล่ำซึ่งมีสารอาหารครบถ้วน และได้รับการวิจัยว่าช่วยป้องกันมะเร็งและโรคหัวใจ ดอกกะหล่ำยังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยให้ขับถ่ายดี ปรับสภาพลำไส้ให้แข็งแรง และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกชนิดที่ไม่ควรมองข้ามคือ ฟักทอง ผักสีเหลืองทองที่เต็มไปด้วยวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาและเสริมภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น และทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนอีกด้วย การรับประทานผักทั้งสองชนิดนี้เพียง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง และช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงในระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น ผักทั้งสองชนิดนี้ยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ง่าย ทั้งต้ม นึ่ง หรือลวก รับประทานคู่กับข้าวสวยก็อร่อยและมีประโยชน์มาก อย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลสุขภาพดีๆ และเคล็ดลับการดูแลตัวเองในมื้อถัดไป เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้จากอาหารในทุกมื้อของคุณ และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ฟักทองเป็นผักที่มากคุณค่าทางโภชนาการ และเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยบำรุงผิวให้สดใส ชะลอความเหี่ยวย่น และปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลต เมื่อรับประทานเป็นประจำ ผิวจะดูเรียบเนียน แข็งแรง และเปล่งปลั่งตามหลักโภชนาการ ฟักทองยังช่วยบำรุงสายตา เพราะมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ในร่างกาย ทำให้ดวงตามีสุขภาพดี และมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ในยุคที่เราต้องใช้สายตากับหน้าจอเป็นเวลานาน ฟักทองถือเป็นตัวช่วยสำคัญที่ช่วยลดอาการตาล้าและตาแห้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมีสารซีแซนทีนและลูทีน ซึ่งช่วยกรองแสงฟ้าและลดความเสื่อมของจอประสาทตา ผู้สูงอายุที่รับประทานฟักทองเป็นประจำ จะช่วยชะลอปัญหาด้านสายตา และคงความแข็งแรงของดวงตาได้ในระยะยาว ไม่เพียงแต่ช่วยบำรุงสายตา ฟักทองยังมีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอย่างมาก เนื่องจากอุดมด้วยโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดแข็งตัว พร้อมทั้งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย
ในด้านระบบขับถ่าย ฟักทองถือว่าเป็นเพื่อนแท้ของลำไส้ เพราะมีใยอาหารสูงที่ช่วยให้อุจจาระนุ่มขึ้นและขับถ่ายได้ง่าย โดยเฉพาะใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำจะช่วยเพิ่มปริมาตรของอุจจาระ กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติ การรับประทานฟักทองต้มหรือนึ่งเป็นประจำ สามารถลดอาการท้องผูกได้อย่างเห็นผลตามงานวิจัยทางการแพทย์ ต่อมาคือใบกุยช่าย สมุนไพรที่ทั้งอร่อยและมีคุณค่าต่อสุขภาพ ได้รับการยอมรับจากทั้งการแพทย์แผนตะวันออกและตะวันตก ว่าเป็นผักที่ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ใบกุยช่ายมีฤทธิ์อุ่น ช่วยขับลม ขับเลือดคั่ง และช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น อีกทั้งยังมีสารอาหารหลากหลายที่ช่วยบำรุงหัวใจ และระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ใบกุยช่ายยังมีสารโคลีน ซึ่งช่วยบำรุงสมองและระบบประสาททำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และนอนหลับได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับ หรือมีภาวะเครียดสะสม รวมถึงยังมีสารต้านมะเร็ง ที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ผิดปกติ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมาก ทำให้ใบกุยช่ายเป็นผักที่ทั้งอร่อยและมีคุณค่าทางสุขภาพในเวลาเดียวกัน ใบกุยช่ายเป็นผักที่มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และถือเป็นสมุนไพรที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยวิตามินเค ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก และช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้น จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการป้องกันภาวะกระดูกพรุน หรือข้อเสื่อม การรับประทานเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายมีความมั่นคงและเคลื่อนไหวได้คล่องตัวตามหลักโภชนาการ นอกจากช่วยบำรุงกระดูกแล้ว ใบกุยช่ายยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะและต้านเชื้อแบคทีเรียทำให้ระบบตับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เลือดสะอาดขึ้น และร่างกายรู้สึกสดชื่นเบาสบาย นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น และช่วยในการย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ในแง่ของการดูแลลำไส้ ใบกุยช่ายมีสารฟลาโวนอยด์และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ลดอาการแน่นท้องและท้องผูก อีกทั้งฤทธิ์อุ่นของใบกุยช่ายยังช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารตามธรรมชาติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีระบบย่อยทำงานช้า หรือมีอาการอาหารไม่ย่อย
ใบกุยช่ายสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายวิธี โดยยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ ไม่ว่าจะลวก ต้ม หรือนำไปผัดกับเนื้อสัตว์เล็กน้อยก็อร่อย และยังช่วยรักษาวิตามินเคและแร่ธาตุสำคัญได้ดี หากต้องการเพิ่มรสชาติ สามารถทานคู่กับน้ำจิ้มซีอิ๊วหรือน้ำปลาพริกกระเทียมก็เข้ากันได้อย่างลงตัว ใบกุยช่ายจึงไม่ใช่แค่ผักธรรมดา แต่เป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงและภูมิต้านทานดีขึ้น ต่อไปคือมะเขือม่วง หรือที่หลายคนเรียกว่าอัญมณีสีม่วงแห่งวงการผัก เพราะมีคุณสมบัติเด่นในการดูแลหัวใจและหลอดเลือด มะเขือม่วงอุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารสีธรรมชาติที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันการอักเสบภายในหลอดเลือด ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ตามหลักโภชนาการทางการแพทย์ มะเขือม่วงยังเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีเยี่ยม ทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานอย่างสมบูรณ์ ลดการคั่งของของเสียในลำไส้ และป้องกันภาวะท้องผูก การรับประทานมะเขือม่วงต้มหรือนึ่ง จะช่วยคงสารอาหารสำคัญได้มากกว่าแบบทอด เพราะไม่เพิ่มไขมันส่วนเกินจากน้ำมัน อีกทั้งการแช่มะเขือม่วงในน้ำเกลือและน้ำมะนาวก่อนปรุง ยังช่วยคงสีม่วงสวย และลดรสขมตามหลักวิทยาศาสตร์การอาหารทำให้ได้ทั้งความอร่อยและคุณค่าทางสุขภาพในเวลาเดียวกัน ผักบางชนิดมีคุณประโยชน์ทางสุขภาพมากมาย แต่ก็ควรระมัดระวังในการบริโภค เช่นมะเขือม่วงที่มีสารโซลานิน ซึ่งหากรับประทานมากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อระบบประสาทได้ การปรุงด้วยความร้อนสูงเกินไปยังทำให้สารอาหารสำคัญ อย่างแอนโทไซยานิน และโพลีฟีนอลสูญเสียไป ผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือโรคไต ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจทำให้ร่างกายมีภาวะเป็นกรด และเกิดอาการไม่สบายในระบบย่อยอาหารได้ หนึ่งในผักที่ได้รับการยกย่องว่าดีต่อสุขภาพที่สุด คือผักปลัง หรือที่หลายคนเรียกว่าผักยืนยาว ด้วยสรรพคุณหลากหลายที่ได้รับการยืนยันจากทั้งแพทย์แผนไทย และงานวิจัยสมัยใหม่ ผักปลังมีคุณสมบัติลดการอักเสบ ขับพิษ และช่วยให้ร่างกายต้านโรคต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีสารสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูการทำงานของระบบย่อยอาหาร และช่วยรักษาความผิดปกติในลำไส้ได้ดี ในด้านของคุณค่าทางอาหาร ผักปลังอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน C และแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สดใส แข็งแรง ผักชนิดนี้ยังมีฤทธิ์เย็น ช่วยดับร้อนในร่างกาย และลดอาการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร แพทย์แผนจีนยังใช้ผักปลังในการบำรุงเลือด ล้างพิษ และเพิ่มภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผักปลังได้รับฉายาว่าสมุนไพรแห่งอายุยืน
ผักปลังไม่ได้เป็นเพียงผักพื้นบ้านเท่านั้น แต่ยังถือเป็นแหล่งอาหารที่ให้ใยอาหารชั้นดี ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานอย่างสมดุล ป้องกันอาการท้องผูก และบรรเทาอาการของโรคทางเดินอาหาร เช่นลำไส้อักเสบ หรืออาการย่อยผิดปกติ ใยอาหารในผักปลังยังช่วยเสริมสร้างจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่น และสุขภาพโดยรวมดีขึ้น สำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ ควรใส่ใจเรื่องการรับใยอาหารจากผักใบเขียว และผลไม้ให้เพียงพอ เพราะใยอาหารเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดี และช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาท้องผูก การดูแลระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง ยังเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ยืนยาว และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เสริมใยอาหารที่ช่วยดูแลระบบขับถ่ายอย่างทริพารา ซึ่งผสมผสานใยอาหารชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำทำให้อุจจาระนุ่มขับถ่ายสะดวก พร้อมช่วยเสริมจุลินทรีย์ดีให้สมดุลในลำไส้ การใช้ผลิตภัณฑ์นี้ร่วมกับการรับประทานผักปลัง และอาหารที่มีกากใยสูง จะช่วยให้สุขภาพระบบย่อยอาหารแข็งแรงจากภายในอย่างยั่งยืน เมื่อมองย้อนกลับไป สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สะท้อนให้เห็นว่าผักพื้นบ้านของไทยไม่เพียงเป็นอาหาร แต่ยังเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผักปลังและผักอื่น ๆ ที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ ต่างมีคุณค่าในเชิงโภชนาการและการบำบัดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยปรับสมดุลร่างกาย ขับสารพิษ หรือเสริมภูมิคุ้มกัน ล้วนเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีใด ๆ เมื่อเราหันกลับมาใส่ใจอาหารที่มาจากผืนดิน จะพบว่าพลังแห่งสุขภาพที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด การรับประทานผักที่หลากหลาย โดยเฉพาะผักใบเขียวอย่างผักปลัง ยังเป็นการช่วยให้ร่างกายสะสมสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย และเสริมการทำงานของหัวใจ ตับ และไตให้มีประสิทธิภาพ การดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติแบบนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบ สมดุล และมีพลังในทุกๆวัน การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเลือกสิ่งที่ดีต่อร่างกาย คือหนทางสู่อายุยืนสุขแท้ที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การหันกลับมาให้ความสำคัญกับการกินอยู่ที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งจำเป็น การเลือกผักปลังหรืออาหารที่อุดมด้วยคุณค่าทางธรรมชาติ จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาวหรือผู้สูงอายุ ทุกคนต่างสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์ของการใส่ใจอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพ และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าลืมกดถูกใจ แชร์ และกดติดตามช่องอายุยืนสุขแท้ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีจากธรรมชาติ และโปรดติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของเราที่จะมอบแรงบันดาลใจ และความรู้ดีๆ ให้กับทุกคนในเร็วๆนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และอายุยืนยาวอย่างแท้จริงครับ